สวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะ ช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะ อะไร เฮ้
โดนบังคับครับ
ดูว่าสายตาทำไมมันไม่สดชื่นเลย
โดนบังคับว่า
โดนบังคับ โอ้ดูพี่น้องดูค่ะ ใครบังคับเจ้า
เจ้าแหละบังคับค่อย
เอาแล้วใครอยากกินล่ะ อ๋อค่ะอ๋อ
อยากกินกันทุกคนนะ
นี่ดูสายตา <laughs> ตาเยิ้มแล้วพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เวลา บ่ายแล้วมั้งนี่เนาะ โอ้วันนี้ เวลาประมาณบ่ายแล้วนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ ทำอะไรเลย เรามีแผนการจะห่อข้าวต้มนะคะ วันนี้ ใบมะพร้าวก็ไปปีนเอง โอ้โหจานหยองลงทุนมากเลยรอบนี้นะคะ เมื่อวานก็ไปปีนใบมะพร้าวเองเนาะ นี่ก็มาขูดมะพร้าวเองอีก
โดนบังคับครับ
โดนบังคับอีกแล้ว
ไม่อยากไปฮะ โดนบังคับครับ
<laughs> ดูค่ะดูท่าทำไม รอบนี้ไม่เซ็กซี่เลยขูดมะพร้าว อย่าไปจับลึกนะเดี๋ยวมาขูดมะพร้าวมันติดเชื้อโรค
อ๋อ
โอ้ นี่เราจะเอาแบบมันๆโอ้เนื้อเยอะดู อ่ะเดี๋ยวเรารอดูนะคะว่า จะมีอะไรบ้างในการ ห่อข้าวต้มของเราในวันนี้นะคะ ขั้นแรกก็เตรียมนี่ค่ะ มะพร้าว ขูดก่อนโดง
โดง โดง
ภาษาอะไรโดงโดงเขาเรียกภาษาอะไรโดง
สาวเมตรครับ
เขมรเขาเรียกโดงนะคะกล้วยเลย กล้วย
ตรง
กล้วยก็ปลายโตงเขมรแพรบ่
แต่โดง
แพรโดง กล้วยปลายโตงไทย
หน่วยบักเผา
นี่อันนั้นลาวแล้วนะ
ลูกมะพร้าว
ไทยลูกมะพร้าว ลาว
หน่วยบักเผา
หน่วยบักพร้าว ใต้
ลูกเปล่า
บอกขอยาลูกพร้าวเหรอ เอาเหนือ
โดง
<laughs> โอ้ยมั่วนะครับตอนนี้เดี๋ยวภาษาเขาจะ โอ้ดู นี่เราก็จะใส่มะพร้าวเยอะยิ่งอร่อยนะคะ มันจะมันนะคะ แล้วก็ได้ความมันมะพร้าวได้ความหวานจากกล้วย แล้วก็เพิ่มเกลือหุย4 โมงแล้วเหรอนี่
คือเขาให้เลิกก่อน
ทำไมเยอะ
ลา
โควิดระบาดอีกแล้วเหรอ
อืม
เฮ้ยบ้านไหน
บ้าน จำไม่ได้เพื่อนเพื่อนมันอยู่บ้านใกล้ๆอยู่ห้องเดียวกับทางด้วย
เหรอ เองอย่าเพิ่งมาใกล้เด้อทั้งนั้น <laughs> นะเดี๋ยวรอดู เครื่อง อะไรนะเรียกอะไรนะ ส่วนประกอบอย่างอื่นต่อนะคะ ว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาต่อหลังจากที่ จานหยองของเรานะคะขูดมะพร้าวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาถึงการ เตรียมเครื่องนะคะแต่กล้วยฮะมันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ มันสุกอยู่แต่มันสุกคาต้นอ่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมี ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียว เราจะมาคลุกนะคะ มีข้าวเหนียว นี่ก็มะพร้าวขูดของเรานะคะข้าวเหนียวแล้วก็จะมี เกลือป่นนะคะ เกลือป่น แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็กล้วยนะคะเดี๋ยวเราคลุกก่อนคลุกข้าวเหนียวกับ มะพร้าวขูดก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็คลุก เป็นที่เรียบร้อยนะคะระหว่างข้าวเหนียว อะไรนะมะพร้าวใส่เกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ รสชาตินี้ต้องเอาเค็มก่อนเนาะ ต้องเค็มนำก่อนนะคะเค็มนิดนึงตอนชิมตอนนี้นะเพราะว่าเวลาเราต้มไป มันจะจืดนิดนึง จะอร่อยนะคะนี่อันนี้ก็ผู้ช่วยของเรานะคะมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ผู้ช่วยในการห่อข้าวต้ม มีแต่มือใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะมือใหม่นะคะแต่แม่
มือใหม่นะคะ
จะถนัดอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ป้าถนัดเลย
ป้าถนัดข้าวต้มโบราณค่ะ
ต้มแบบไหน
โบราณกว่านี้อีกค่ะข้าวต้มอันนั้นนะเรียนมาดังนะ
ดังนะ อ๋อข้าวต้มดัง
แต่
อ๋อ
อันนี้ต้องก็เรียนมาจากคุณอานะคะ อืม
เนาะตอนนี้เริ่มนะคะตอนนี้ ต้องเอาให้หมุนแน่นกว่านั้นหน่อย
เอาแน่นๆกว่านี้ใช่ไหม
อย่ารวมมากนะ แต่ว่าไม่แน่นมากนะ หมุนเชือกนะพูดถึงหมุนเชือกนะ
อ่า
ให้มันตึงๆตอนนั้นหน่อย
เราจะถนัดข้าวต้มแบบ
เราอาจจะห่อไม่สวยนะคะควานพาก็ห่อไม่สวยนะคะแต่ว่าก็
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ
สุกพอได้กินนะคะสุกได้กินแน่นอน
สุกได้กินแน่นอนนะคะ
โอ้ เชือกสั้นไปบ่
โอ้เชือกสั้นอ่ะ หรือว่ามันยาวไปบ่
เจ้าทำยาวไปหรือเปล่าต่อก็ได้ตัว
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราดู ห่อไปสักพักนะคะเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาตอนห่อเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะ
เอาตอนนี้เราก็มาต่อจาก ทำอะไรนะแม่ ทำอะไร
ทำอะไรล่ะ
เมื่อกี้ดูป้าหอนี่มาดูแม่หอค่ะ <laughs> นี่มาดู
อันนี้ก็
อาจารย์นะคะ
โอ้อาจารย์นี่ก็ไม่ใช่เหมือนกันนี่ก็ฝึกหัดเหมือนกันค่ะ แต่เรียกเป็นอาจารย์ไม่ได้
อาจารย์ค่ะอาจารย์ ว่า ห่อบ่อยแล้วนะคะต้องเรียกอาจารย์ค่ะ
แต่ว่าห่อบ่อยอยู่แต่ว่าไม่ห่อไม่สวยนะคะแต่ว่าก็
มาไหนเยอะอาม
พอได้กินนะคะนี่
ลูกอะไรแบบนี้
มันติดกันเปลี่ยนป่ะ
ฮะ
มันติดกันมันติด
เป็ด
ไม่น่าเชื่อนะคะ
นี่ค่ะโอเคนะคะนี่
เคยเห็นแต่กล้วยแขกนะ
แต่ยังไม่เคยนะอันนี้กำลังเริ่มนะคะกำลังเริ่มเพราะว่าหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์
โอ้ออกแล้ว
ผู้เตรียมอุปกรณ์ คนแรกก็นู่นค่ะไปดูหน่อยสิคะหนู
หลับ
หลับเลย แวบๆพอนะ ก็กระไอ
เดี๋ยวเขาก็หาย
ก็เดี๋ยวจะห่อให้ดูนะคะว่าใส่อะไรไปบ้างนะคะ นี่ขั้นต้นนะคะ ก็ไม่สวยนะคะถ้าเป็นคนแก่เนาะป้า
ใช่ค่ะ
ก็จะห่อสวยมากเลยอันนี้คือ
อันนี้แก่แล้วนะคะจะไม่สวย
เราเป็น เด็กฝึกหัดนะคะนี่ ขั้นต้นก็จะใส่ข้าวไปก่อน
เราทำมาหลายรอบแล้วแต่ว่า ก็ไม่ได้ทำบ่อยเนาะแม่
นานๆค่ะเพราะว่าไม่ได้ทำบ่อยค่ะ อันนี้คืออยากกินนะคะมีกล้วยในสวนตัวเองสุกก็เลย คิด เมนูขึ้นมาทันที
เดี๋ยวถ้าย่างนี่หอมไปถึงบ้าน20 หลังอีกแล้วนะคะ
ใช่ <laughs> ห่อเสร็จแล้วก็จะย่างค่ะนี่เราก็จะยัดข้าวโปะไปอีกใส่กล้วยนะคะแล้วก็
กล้วยนี่ทำได้หลายอย่างนะแม่ มีทั้งกล้วยบวชชี
นี่นะคะ บางคนก็ห่อไม่เป็นนะคะ
ใช่ค่ะ
บางคนห่อเป็นแต่ว่า
ดูเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะคะ
เวลาต้มไปก็ ไม่สุกเนาะบางคนอ่ะบางคนก็ห่อไปแล้วก็เวลาต้มไป
ใช่ค่ะ
อะไรนะเขาเรียกอะไรมันจะแตก
มันหลุด มัดไม่แน่น
ออกมัดไม่แน่นด้านในก็ไม่สุกอีก มัดแน่นไปก็ไม่ดีอีก
มัดแน่นไปก็ไม่สุกนะคะ
ไม่สุก
มัดหลวมไปก็ไม่อร่อย
มั ดรวมไปก็
ไม่อร่อยค่ะ
แตกเละออกมาอีก แต่เราก็อาศัยแบบว่าไม่สวยแต่ก็
ได้กิน
ขอให้สุกได้กินนะคะ
รอบที่แล้วไม่สุกนิดนึง
นี่อันเดียว นี่
อันนี้นางเกลือแหละ
เนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็จะน่ารักอ้วนๆสั้นๆเหมือนเจ้าของเลย <laughs> ข้าวต้มนี้มันจะเหมือนเจ้าของนะคะเห็นไหมนี่ มันจะประมาณแบบนี้เลยนะบางคนสมัยแต่ก่อนนี้เขาจะมัดแบบ สวยแบบโอ้
สวยงามนะคะ
เหมือนเขาแบบคัดมาเลย
เสมอด้วยนะคะ
เสมอ
แต่รุ่นหลังๆไม่ค่อยรู้หรอก
เอามา นี่ไงเราก็จะกางออกแบบนี้ไง กางใบออกหนอนของคุณป้าเห็นไหมคุณป้าก็จะเรียวๆหน่อย <laughs> อันนี้สั้นๆหน่อย
ของป้าเลยเหมือนคิมออมนะคะ วันนี้ไม่รู้จะได้ไปรับไหมนี่
ก็ เอ้ย
ไม่รู้ว่าเขาหยุดให้ไหมเพราะว่าคิมออมหยุดนาน
หยุดนานก็อาจจะลืมชดเชย
เสาร์อาทิตย์ แค่วันเสาร์
ใครมาเอวอะไร
นาโน่บอก
เดี๋ยวรอดู ตอนสุกอีกทีก็ได้นะคะกี่นาทีแล้วแฟนไม่จะเต็มแล้ว
สี่
โอ้ถ้างั้นก็เอาให้เต็มเลย
ต้มนี่ใช้เวลากี่นาที
โอ้ ต้ม นานอยู่นะป้า
นานอยู่นะ
30 นาทีได้อยู่นะ ก็ใช้เวลาอยู่นะคะถ้าห่อคนเดียวนี่ ไม่เสร็จง่ายนะคะนี่ ใช้เวลานานพอสมควรกับการ
มัด
ห่อแล้วถ้า คนแบบคนแก่นี่ แป๊บเดียวนะคะนี่เขาห่อเร็ว
มันจะมาก็เล่นนะคะ
เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญ ของเราคือ แค่เราอยากกินแล้วก็อยากจะห่อไว้เผื่ออนาคตเนาะ ลูกๆหลานๆอยากกินนะโอ้ห่อให้กินหน่อย แต่ว่าแม่ทำไม่เป็นนะคะ
นี่ป้าบอกว่าแม่ทำให้เป็นทำให้กินหน่อยก็ ทำให้กินได้
เอาแล้วก็ตัดไปตอน
ไม่ต้องหรอกปิดเลยก็ได้
กินเสร็จด้วยเอ้ยต้มเสร็จ
ปิดคลิปไว้เลย เดี๋ยว เวลา เสร็จเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ชมนะคะตอนกิน อาจจะได้เจอก่อนหน้านี้ นี่ ก็เสร็จอีกอันแล้วนะคะนี่ก็เหมือนเดิมเห็นไหม คนทำยังไงมันก็ได้ประมาณทรงเดิมเลย อ่ะ ได้ยัง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ชมพอคร่าวๆนะคะกับการเตรียมอุปกรณ์แล้วก็วิธีการห่อข้าวต้มมัดข้าวต้มใบมะพร้าวของเรานะคะ
รู้สึกเชือกป้าจะสั้นแล้วเนี่ย
ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เชือก
Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ
ป้ามัน
สวัสดีค่ะ
จะสั้นไปแล้วนี่